เอาล่ะมาดูคะแนนกันนะครับ
ใครขึ้นนำก็ถือว่าได้เปรียบนะ
ครับแต่เดาว่าจะขึ้นนำไม่เยอะเพราะว่าใกล้เคียงกันมาก
ใช่ใช่ใช่
นะฮะและคะแนนของน้องเพชรจากนครปฐม
วัดโพธารามยังจำมองเห็น
จิ๋วแต่แจ๋ว
จิ๋วแต่แจ๋วคือ
นะ
เต็มหนึ่งพันนะครับ เลขเก้าครับมาเลขเก้าครับมาแล้ว ใช้ได้ดีเลยเก้าร้อยแปดสิบเอ็ดคะแนน่
ก็ ใช ใช่ก็ตามที่กรรมการบอกไว้เสียงเขาดีอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะฮะตรงนี้คะแนนของน้องโด่งจะได้ถึงเก้าร้อยแปดสิบเอ็ดหรือเปล่ามาดูกัน
ครับ
รักคุณซะยิ่งกว่าใครมอบกล่องดวงใจเอาไว้ที่คุณ
น้องโด่งเสียงนุ่มเพราะแล้วก็ร้องดี
คือ
ดีมาก
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ถือว่าตอนนี้คนขึ้นนำฮะจังหวัดสุโขทัยครับ
ครับ กดดันไหมลูก
นะ
นิดหน่อย
นิดหน่อยนะ
เสียงหนูละเหี่ยมาก
ไม่จินนี่แต่ว่าจริงๆแล้วเราก็เราก็เป็นนักร้องอยู่แล้วใช่ไหมเออเรียนมหาลัยนี่
เรียนเอกร้องด้วยเขาเรียกเอก
เอกร้องเนี่ย
voice ป่ะ
ค่ะ
ธรรมดาแล้วที่เรียนนี่คือร้องเพลงสไตล์ไหน
เป็นขับร้องไทยเดิมค่ะ
ไทยเดิมจะดี
ถ้าขับร้องไทยเดิมนี่พวกเอื้อนพวกอะไรน่าจะได้
เอื้อนเอื้อนจะดี
ใช่
เสียงน่าจะดีวันนี้ร้องเพลงอะไร
สามโหสามชาค่ะ
น้องแก้มขานำอยู่แปดไม่เอาเพลงอะไรมาร้องเอาเพลง
ไม่ วันนี้ร้องเพลงมันคือความรักค่ะ
มันคือความรัก
ของลุลาค่ะ
ลุลาอ๋อออกสตริงมาฟังเพลงของเธอเลยมันความรักน้องแก้มสุโขทัยเชิญคิรับ
อ๋อรู้ลา เช ญ
ฉันเองก็งงไม่เคยเป็นแบบนี้เลยทั้งคนที่เคยเขาว่ามันคือความรัก พบกันไม่นานแล้วเราก็ห่างหายกันสักพักหันไปทางไหนก็เห็นหน้าเธอคนเดียว ยิ่งดึกยิ่งเหงา ใจกี่โมงก็ยังไม่นอนเมื่อมีเธอเป็นภาพสะท้อนติดอยู่ในใจ ถ้ามันคือความคิดถึงฉันเองก็คงคิดถึงถ้ามันคือความลึกซึ้งก็ลึกสุดๆหัวใจถ้ามันคือรักจริงๆก็คงจะรักมากมายเฝ้ารอ คุณอยู่ไกลๆจะย้อนมา บอกรักกัน หมู่บ้านเรานี้กำลังโชคดีมากมายหลายต่อ ลูกตามีเรียนหมอและลูกปนอก็ได้เป็นกำนัน หมู่บ้านติดกันชวนรวนบ้านกันน่าจะเอาหรือไม่ กะวันมันวันไหนจะเช่าเครื่องไฟมาโหรับทันทีเอาโหไว้ก่อนละกันละโหรอวันมันโหวันโชคดีเอาโหกันให้แรงๆพอถึงวันแต่งแล้วค่อยมาโหอีกที โหยงอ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 ย
เสียงดีนะเสียงดีเสียงดีเสียงดีเลยแหละ
เสียงคนละแบบด้วย
พี่จิน
ครับผม
ฟังแล้วเป็นไงเคลิ้มสิสาว
โอ้โห เสียงดีมากครับเสียงดีมากครับผม
ๆฮะเสียงดีมากนะ
นึกว่ามีนักร้องมาร้องให้เพลงให้ฟังเลย
อยู่ที่กรรมการแล้วครับ
อ่ะ
อย่างน้องแก้มร้องเพลงคุณลุลา
โอ
ช่วงท้ายอาจจะมีเห้นื่อยนิดหน่อยแต่ว่าพี่จะให้เทคนิคนิดนึงสำหรับเพลงของลุลาเพราะลุลาเขาจะใช้ลมร้องถ้ามันคือความถ้ามันคือความ
อืม ครับ ทำไมฮะ เดี๋ยว ผมว่าผมว่าเขาอะดีแล้วอย่างเรานี่มันเหมือนใกล้สิ้นลมใกล้สิ้นลมแล้วแหละ อย่าเรียกว่าเราลมหรอกเหมือนจะสิ้นลมแล้วมากกว่า
คุณจินนี่นครปฐมสามโหสามชากิ้งกากิ้งกือจิ้งจอกตุ๊กแก
เออ ครับ เฮ้ยแม่เขาแง่แง่แง่อย่างนี้เออเอาจินนี่เขาเป็นไง
อ๋อ คือ ตอนยืนเขาดูผ่อนคลายแต่ตอนร้องเขาดูอันๆหน้าเขาดูอันๆ
โอ้เหรอ
เขาดูสนุกไม่สุดเอาเทคนิคพี่ไปใช้
โอเค
อ๋อยิ่งแง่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 
อย่า
คนจะสนุกมากขึ้น
คนจะไม่สนุกคนจะแหยงเลยสิ
งั้นไม่ต้องจำไป
โอ้
ทำได้ดีมากที่สุดนะทั้งสองคนฮะอ่ะฟังรู้เรื่องแล้ว
โอเคโอเค โอเค
เดี๋ยวไปฟังที่งงๆต่อฮะ
อ่า มามาพวกเราพร้อมเข้าห้อง ไอ ซี ยู กันเชิญ
น้องแก้มการ control เสียงดี
โอ้
มีการใช้เสียงหลบกำลังสวย
<laughs> เสียงเขาสวยอยู่แล้ว
ยิ้มอ่ะร้องแล้วยิ้ม
อ่า
กุ้มกิ่มไม่มากแต่ว่า
กุ้ม
มีอย่างหนึ่งก็คือเสียแค่เรื่องลมเสียแค่เรื่องเสียแค่เรื่องลม
เออ ทำไม โอ้ เรื่องลม อ๋อลมอืม
ลมนิดเดียวนิดเดียวไม่เยอะ
อืมอืม
นิดเดียวเขียนไปเลยนิดเดียวนิดเดียว
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
ต่อมาน้องสามโหสามขะสามชาคือก็ร้องดีอ่ะใช้เสียงการใช้เสียงแบบไทยๆเพราะเขาเรียนเอกเอก
เออ เรียนเออเออ
เอกไทยมาใช่
เออ
เหลือแต่เรื่อง power เสียงเขาเบาไปนิดนึง
อ๋อเออ
อ่าเพลงพวกนี้ เป็นเป็นอ่า เขา
มีเซ
เอาเป็นว่าสองคนนี้ ให้บอกคะแนนเลยก็ได้นะแต่ไม่ไม่บอกแต่ไม่บอกแต่ไม่บอก
น้องแก้มสุโขทัยมาเหมาะกับเสียงเหมาะกับวัยเหมาะกับเพลงมากเสียงหลบก็เพราะอย่างที่คุณดาวบอก
ครับไอเราหลบเก่งไหมเราหลบเก่งไหม
การ ฟับฟับฟับนี่
นั่นนั่นนี่หลบคู่ต่อสู้
ลบเมียลบเมีย
ฮะ
สุดท้ายร้องไปร้องมาหันมาบอกว่าบอกว่ารักกันนี่หันมาหาพี่ภูด้วยมันดูแล้วมันดูน่ารักอ่ะหันมาเหมือนลูกบอกพ่อรักพ่อนะรักพ่อนะ
อืม
ส่วนน้องจินนี่เองนี่ก็ร้องกับเพราะอยู่แล้วเนื้อเสียงเพราะนะแต่วันนี้รู้สึกว่าเสียงต่ำหายไปนิดนึงวันนี้คะแนนแปดคะแนนนี้น่าเป็นห่วงครับบอกเลยว่าน่าเป็นห่วงครับ
ว่า น่าเป็นห่วง
น้องแก้มมีเสียงดีร้องดีอารมณ์เพลงดี
ครับ
สื่อสารดีนะฮะแล้วก็บางทีการวางช่องเสียงหลบเนี่ยมันมีลมเยอะมากกว่าเสียงมันก็จะเป็นเป็นลมมากกว่าส่วนน้องจินนี่เนี่ยน้องจินนี่เป็นคนมีวิชาดีแต่ว่าน้องจินนี่ยังผสมเสียงไม่ค่อยดีคือเสียงต่ำเนี่ยมีมีมีน้อยแล้วก็
ครับ ยังเรียนไม่ถึงค่ะ
บาง
เทอมหน้าเทอมหน้าถึงเรียนค่ะเรื่องเสียงต่ำ
อาจจะเป็นไปได้
นะใช่ไหม
มันมีจริงๆมันมีแบบฝึกหัดพี่
แบบฝึกหัดฟังไว้นี่นี่เสียงต่ำ
ฮะ กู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 
บางคนบางคนเขาอาจจะไม่กล้าอาย
เออ
จ๋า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 
เอาได้นะพี่จริงๆมันเล่นด้วยวิธีไหนก็ได้ที่จะให้เราเข้าใจมันน่ะ
พี่เคยเล่นที่บ้าน
ฮะ
เป็นไงฮะ
จ้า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 
เป็นไง
เมียเรียกโรงพยาบาล โอเคขอบคุณมากครับ
โอเคครับ เดี๋ยวจะได้รู้แล้วว่าใครเป็นจังหวัดที่ชนะ
ดูคะแนนช่วงหน้า
แล้วน้องจินจะได้ช่วยจังหวัดไหนนะครับในช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาครับ
อ่ะเดี๋ยวมาดูก่อนนะฮะว่ากองเชียร์ยอดเยี่ยม
ครับ
ห้าพัน บาทจากโรซ่าจะเป็นของจังหวัดไหนนะฮะสุโขทัยหรือนครปฐมครับ นครปฐม ทีนี้มาดูกันนะฮะตอนนี้สุโขทัยมีอยู่เก้าร้อยแปดสิบเก้า นครปฐมเก้าร้อยแปดสิบเอ็ดต่างกันอยู่แปดคะแนนนะฮะมาดูคะแนนของน้องแก้มตรงนี้เป็นตัวตั้งนะอ่ะมาคะแนนของน้องแก้มจากจังหวัดสุโขทัย
แต่มันคือความคิดถึงฉันเองก็คงคิดถึง
เสียงสวยเสียงสวยร้อง
กำลัง อ่าจริง
ดี
คือ เก้าร้อยเก้าสิบคะแนน
เก้าร้อยเก้าสิบ คราวนี้จินนี่ตามอยู่แปดเราต้องทำเก้าเก้าแปดไหวไหมหนู เอามาลองลุ้นกันดูอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับและคะแนนของน้องจินนี่คนสุดท้ายจากนครปฐม
เอา โหไว้ก่อนละกันละโหรอวันมันโหวันโชคดี
ร้องอะเพราะอยู่แล้วเนื้อเสียงเพราะนะแต่วันนี้รู้สึกว่าเสียงต่ำหายไปนิดนึงวันนี้
นะ
คือ
ลุ้นพันหนึ่งไปเลย ลุ้นพันหนึ่งไปเลย
มันบังคับให้สูงมากครับ น่าจะลำบากอยู่ ออกมาเป็น มีเลขสองครับ ไม่ใช่แปดนะ โอเคโอเคถือว่าคะแนนจะได้
ต้องถือว่า
ต้องยอมเขา
วันนี้สุโขทัยมาดีเรียกว่าขึ้นนำคนแรกแล้วคนสองนี่เรียกว่าต่อยไม่ยั้งอ่ะเขาเสียลูกมวยไปแล้วไอ้นี่ก็ไม่ยั้งแล้วก็ใช่
ต้องยอม ครับผู้เข้าไปชิงเงินล้านก็คือสุโขทัยครับ
ครับ
ทำดีที่สุดแล้วนะครับสองคนไม่เป็นไรโอกาสหน้ามาใหม่นะครับ
ตอนนี้เวลาเรามีตั้งต้นอยู่ สี่สิบห้า วินาที น้องจินนะนะมีหน้าที่ลงไปงมเหรียญเรายังมีเหรียญแบบนี้อยู่หาเหรียญแบบนี้ครับให้เจอทุกเหรียญที่เป็นแบบนี้ที่คุณงมขึ้นมาได้มีมูลค่าเหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทถ้าคุณได้เจ็ดเหรียญมีหนึ่งล้านบาทหนึ่งล้านบาทหนึ่งล้านบาทนะครับโอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้เวลาเท่าไหร่รอบโบนัสซุปตาเงินล้านเชิญครับ
รอบโบนัสซุปตาเงินล้านกับเวลาเริ่มต้น สี่สิบห้า วินาที จะได้เพิ่มเวลาพิเศษจาก เก้า แผ่นป้าย โดยมีเวลา สามสิบ วินาที หนึ่ง แผ่นป้าย ยี่สิบ วินาที หก แผ่นป้าย และ สิบ วินาที สอง แผ่นป้าย ซึ่งคุณแก้มเลือกได้ ยี่สิบ วินาที และคุณโด่งเลือกได้ ยี่สิบ วินาที รวมเป็น แปดสิบห้า วินาที
มีข่าวดีจะบอก
ครับ
แปดสิบห้า วินาทีเคยเป็นเวลาที่จังหวัดหนึ่งแล้วก็นักแสดงของเราดำได้เงินล้านแตกครับ
ล้านแตกมาแล้ว
และมีข่าวร้ายครับ
ล้านแตกมาแล้ว ครับ
เคยมีคนมี แปดสิบห้า วินาทีแล้วได้เหรียญเดียวได้เหรียญเดียวด้วยครับ
ก็มี
ค่อยใจชื้นเลย
แล้วแต่ อ่ะเจน
จริงๆนะ
ครับผม
นี่คือข้อมูลทางสถิติ
ครับผม
นะฮะ
ผมจะฟังหนึ่งเหรียญไว้
ฮะคือคุณคิดว่าแปดสิบห้าวินาที
คุณจะเป็นคนไหน
คิดว่าจะทำได้สักกี่เหรียญ
ผมว่าผมขออยู่
พูดให้สุโขทัยมีแรงใจหน่อย
เจ็ดเหรียญนี่คือหนึ่งล้านใช่ไหมครับ
ฮะ
ผมทำให้แปดเหรียญเลยครับแปดเหรียญ
อ๋อพี่เขาจะงมเจ็ดเหรียญแล้วแถมเหรียญเปล่าอีกเหรียญ
พี่บ้า นี่
ต่อด้วย
มีเจ็ดเหรียญพอแล้วเอาขึ้นไปได้เจ็ดเหรียญถ้าได้เจ็ดเหรียญหนึ่งล้านบาทหนึ่งล้านบาทหนึ่งล้านบาทนะครับโอเคขอให้โชคดี
แถมเหรียญเปล่าอีกเหรียญ
อ่ะรอบโบนัสซุปตาเงินล้านมีเวลาแปดสิบห้าวินาทีพร้อม เริ่ม
เริ่ม ไป เปิดหีบที่หนึ่งแล้วครับ เอาละครับ ตักออกมาตักออกมา ตักออกมาแล้วนะครับหยิบออกมาตอนนี้เสียมือหนึ่งไปในการพยุงตัวให้ไม่ลอยครับ หายใจครั้งที่หนึ่ง ตอนนี้อาจมลงตัวไป หยิบออกมาหยิบออกมา หยิบออกมาครับ ตัวลอยครับปัญหาคือเสียมือหนึ่งเสียมือหนึ่งในการยึดตัว ยังไม่เจอนะครับเปลี่ยนหีบครับ ปัญหาคือตัวลอยครับ เขาลงแล้วเขาต้องเสียมือหนึ่งไปในการยึดตัวนะครับอ่าตอนนี้อยู่สองมือพอสองมือตัวลอย ยังไม่เจอนะครับยังไม่เจอครับ ลงลึกๆลงลึกๆ เอาละครับลงไปข้างล่างแล้ว
เราก็ไม่เห็นนะเนี่ย
เจอแล้วเจอแล้วใช่ไหม ยังไม่เจอครับใช่ไหมใช่ไหม ลงไป เปลี่ยนหีบครับ เหลือสิบสามวิครับยังไม่เจอเลยครับ ใจเย็นๆหายใจแล้วลงเร็วลง ยังไม่เจอเลยครับ ยังไม่เจอเลยครับ ไม่เจอครับ
หมดเวลา โอเค
โอ้โห
หมดเวลาแล้ว
ชะตากรรม
เอ้ย
ชะตากรรม
ลูกพี่ มันเป็นไงมันหาไม่เจอนะโอ้แต่ว่าวันนี้ผมมองจากข้างนอกนี่ก็ไม่ค่อยมีนะข้างบนข้างบนนี่นะสงสัยวันนี้จะอยู่ลึกกว่าโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองลองมาเคลียร์ดูพยายามหาแล้วเขาพยายามหาแหละนะ
ใส่ พยายามแล้ว
ดีกว่าโอเคโอเคไปไปเปลี่ยนชุดลูก โอเคไม่เป็นไรวันนี้สรุปแล้วหาเต็มที่แล้วมันไม่เจอจริงๆไม่เป็นไรเรามีรางวัลปลอบใจมอบให้นะกับจังหวัดนะฮะหนึ่งหมื่นบาทนะคร
ดวงดวงไม่ดี ครัับ
บก็มอบให้ไปไป นะ แม่
ก็ถือว่ามาร่วมสนุกกันนะจินอย่า
ครับร่วมสนุก
เต็มเหนียวแล้วเต็มเหนียวแล้ว
ไปคิดอะไรมาก
ครับผม
เวลาไปเจอโดนัทก็ไปถามเขาแล้วกันว่าเขาทำยังไงนะ
ได้ครับ
วันนี้ขอบคุณทั้งสองจังหวัดนะครับสุโขทัยและนครปฐมนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณน้องๆครับ
ขอบคุณครับ เขาบอกอย่างนี้ทุกจังหวัดนะสามารถสมัครมาร่วมรายการได้ไปศึกษารายละเอียดเอากัน
อ่า ไปดูใน Facebook แล้วกันมีรายละเอียดทุกอย่างกลับมาร่วมสนุกได้ตลอด
ใน Facebook เลย นะ วันนี้ขอบคุณซุปตาเงินล้านของเราด้วยนะฮะน้องจิน
น้องจิณ จิณณะครับขอบคุณมากครับน้อง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยที่ติดตามชมนะครับเสาร์หน้ามาสนุกกันใหม่ในกิ๊กดู๋ซุปตาเงินล้านครับสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
ครับขอขอบคุณน้องจินเป็นอย่างมากนะครับที่ได้ช่วยกันในวันนี้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณแก้มกับน้องโด่งนะครับที่เราทำเพื่อจังหวัดของเราได้เต็มที่นะครับ
ก็ขอบคุณเหมือนกันนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับก็ <laughs> วันนี้ก็เต็มที่นะครับก็ถ้ามีโอกาสก็ให้จินมาแก้ตัวหน่อยนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ
สัปดาห์หน้ามาเอาใจช่วยซุปตาก้องห้วยไร่
เกิดเป็นคนอีสานเลือกกับคนอีสานมีบุญและมีงานก็ต้องมีหมอลำ
ดำน้ำงมเจ็ดเหรียญช่วยชุมชนระหว่างกาญจนบุรีปะทะสมุทรปราการจังหวัดใดจะได้ลุ้นเงินล้านติดตามเสาร์หน้าบ่ายสี่โมงตรง
เชียร์พวกเราสุโขทัยด้วยนะครับ
กดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะคะ
อบต.ดงสาขอขอบคุณทุกแรงใจครับ
กดไลค์กดแชร์
ให้พวกเราได้กลับมาแข่งขันกันอีกครั้งด้วยนะครับ
ซุปตาเงินล้าน